จับพิรุธเขมรเร่งขนอาวุธออกจากฐานทางขึ้นเขาพระวิหาร
ย้ายฐานหรือเปล่า ใช่มันรีบไงมันรีบผิดปกติ
ขณะนี้สถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา เริ่มมีสัญญาณที่น่าจับตาอย่างใกล้ชิด หลังมีรายงานจากแหล่งข่าวความมั่นคงระบุว่า ฝ่ายกัมพูชาได้เร่งเคลื่อนย้ายอาวุธ และกำลังพล
ผิดปกติมากดูมันรีบ
ออกจากฐานทหารบริเวณทางขึ้นเขาพระวิหารอย่างผิดสังเกต
มีปืน มี RPG มีทุกอย่าง
โดยการเคลื่อนย้ายดังกล่าวเกิดขึ้นในช่วงเวลากลางคืน
อาวุธนะครับกำลังขนขึ้นรถ
ใช้รถทหารหลายคัน ขนอาวุธหนักและยุทโธปกรณ์ออกจากพื้นที่ สร้างข้อสงสัยถึงเจตนาที่แท้จริงของการเคลื่อนไหวครั้งนี้ แหล่งข่าวระบุว่าการถอนกำลังอย่างเร่งรีบ อาจเป็นความพยายามลดแรงกดดันทางการเมือง หรืออาจเป็นการปรับยุทธศาสตร์ทางทหาร ท่ามกลางสถานการณ์ชายแดนที่ยังเปราะบาง ด้านกองทัพไทยได้ติดตามความเคลื่อนไหวดังกล่าวอย่างใกล้ชิด พร้อมยกระดับการเฝ้าระวังตลอดแนวชายแดน เพื่อป้องกันเหตุไม่คาดคิด และรักษาอธิปไตยของประเทศอย่างเต็มกำลัง อย่างไรก็ตาม ยังไม่มีแถลงการณ์อย่างเป็นทางการจากรัฐบาลกัมพูชา ขณะที่ฝ่ายความมั่นคงไทยยืนยัน พร้อมรับมือทุกสถานการณ์ และขอให้ประชาชนติดตามข้อมูลจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้